ก็สวัสดีครับผมขอต้อนรับเข้าสู่ช่องเต๋าเชกันนะผมวันนี้เราอยู่กันที่ซีรีส์ตัวบัคสายฟรี อี พี สองครับผมเออมาดูกันวันนี้เราเข้าสู่วันที่สองนะทุกคนวันนี้วันที่สองนะจะจบที่เวลสามสิบห้านะครับผมวันที่สองจะจบที่เวลสามสิบห้านะวันนี้เราอยู่กันที่ ไอ ดี เดียว ไอ ดี เดิมคือ ไอ ดี ของน้องบุ๊ทนะครับผมน้องบุ๊ทคือแอดมินของช่องเราเนี่ยเองครับผมเออน้องบุ๊ทจาราตี้นะครับผมนี่ตึงๆไปเลยนี่ครับผมจะเวลสามสิบห้านะครับผมนี่ครับผม YouTube นะครับผมน้องคีล่าบอลบอลนะครับผมเออคีล่าบงบงนะแต่มันผมอ่านเป็นบอลบอลอ่ะมันคือบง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 เออคีล่าบงบงนะเออสามารถไปกดติดตามกด subscribe ได้ครับผมเออช่องแอดมินผมฝากหน่อยขายของให้น้องเราหน่อยเออนี่ผมไปสายฟรีนะครับผม เติมไปศูนย์แบงค์ผมเป็นสายฟรีนะทุกคนแล้ววันนี้มาดูอันที่อันดับพลังนะ อยู่ที่สามสิบสองแล้ววันที่สองก็รอมาสายสองแล้วดูนี่ ดูบั๊กครับผมตัวแม่งโคตรบั๊กทุกคนแม่งเอาทุกแพ็ค แม่งเอาทุกแพ็คนะไอตัวนี้นะเออแม่งเอาทุกแพ็คเลยนะ แม่งตึงจริงนะนี่ครับผม เนี่ยครับผมจาน X ของเราครับผม ซี เอ็ก ไหวชิวครับผมอืม ซี เอ็ก ไหวชิวนะเดี๋ยววันนี้เรามาลูกคมจะ X กันนะแต่วันนี้เราจะมาบอก เรื่องที่สำคัญไว้ก่อนนะว่าวันที่สองเราต้องซื้อแพ็คอะไรบ้างนะครับผมนี่นะมาดูกันที่ตรงนี้วันที่สองนะวันที่สอง วันที่สองแพ็คแรกที่เราต้องซื้อก็คือแพ็คไอ้นี่นะครับผม นี่อยู่ที่โบนัสแพ็คสุดคุ้มสัปดาห์คู่นี่คือต้องซื้อแน่ๆครับผม สองพันแปดร้อยแปดสิบแปด เพชรนะผมสายฟรีต้องเอาแล้วผมแล้วก็แพ็คต่อไปที่สายฟรีควรจะซื้อวันนี้นะผมก็คือแพ็คนี้นะครับผมแพ็คสามร้อยหกสิบเพชรเหมาไปสามแพ็คนะทุกคนเหมาไปสามแพ็คนะจะจบที่ หนึ่งพันแปดสิบ เพชรนะผมแพ็คนี้นะครับผมจะได้กำลังไปด้วยแล้ววันนี้อย่าลืมฟาร์มหาของฟ้ากันด้วยนะครับผมอัดพลังให้หมดนะอัดกระป๋องม่วงให้หมดไปวันนี้นะแล้วพรุ่งนี้เราจะดองดองดองกระป๋องม่วงกันเลยนะครับผมเออหลังจากวันนี้เราจะดองกระป๋องม่วงนะครับผมแต่วันนี้คืออัดให้หมดเลยนะครับผม มาดูที่ไซตามะน้องบุ๊ทนะครับผมโอ้ยน้องบุ๊ทยังไม่รับหรือรับไปหมดแล้วอายังไม่รับพี่ขอรีรับให้เลยนะ
趣味でヒーローをやって。
รับให้ไปเลยรับให้ไปเลยนี่นี่นี่รับให้ตึงๆไปเลย โอเค story น้องบุ๊ทยังยังไม่ได้รูปนี้นะอันนี้พี่เสร็จแล้วนะรูปนี้พี่เสร็จแล้วนะถ้ารูปนี้น้องบุ๊ทได้พลังเพิ่มอีกห้าเป็นเป็นห้าหมื่นได้นะเอออ๋อแต่น้องบุ๊ทเขาเสร็จรูปนี้ไปแล้วพี่ยังไม่เสร็จรูปนี้ไง เออมันแล้วแต่คนนะแล้วแต่คนแต่พี่ทำเสร็จรูปนั้นไปแล้ว มาดูกันที่กิลนะผมใครสนใจเข้ากิล ดี ยู เอส เค ก็สามารถติดต่อมาที่น้องบุ๊ทได้เลยนะครับผมตัวนี้นะน้องบุ๊ทจาราตี้นะผมนี่เป็นรองหัวหน้านะผมนี่พาไปส่องเต่าเชงก่อนนี่ YouTube เต่าเชลุยลูกคม ลูกคมเต่าเชครับผมลูกคมเต่าเชไปก่อนเออ อี พี นี้ก็จะไม่มีอะไรมากจะมาลูกคมให้ดูนะเออ จีนอสน้องบุ๊ทเปิดไปก่อนแต่บอลทองเต่าเชเร็วกว่าบอกแค่นี้แต่ จีนอสเปิดที่หลังแต่ยังไงปืนจักรกลไปโอ้โหแปดหมื่นห้าพัน เกือบ one turn kill ทุกคนแต่ก็จะ one turn kill นะ โอ้โหแปดหมื่นห้านกอีก่อยเต่าเชซัดแถวหลังไปสองหมื่นหกครับผมแล้วก็ราชาตามมาตีธรรมดาครับผมแล้วก็ใต้ดินวิโรจน์จากน้องบุ๊ตีเข้ามาครับผมจังหวะนี้ สี่พัน damage ครับผมนกอีก่อยเต่าเชยังยืนไหวครับผมและนกอีก่อยของน้องบุ๊ก็บึ้มมาแบบผมหงลูกไฟแต่บอลทองเต่าเชล่วงครับผมหน้ากากหวานน้องบุ๊ล่วงไปตัวนึงผมแล้วสิงโตคำรามเข้ามา ฝับไปตายไปผมเต่าเชอือหือ อ้ายเต่าเชอ่ะลืมไปลืมไปเดี๋ยวพามาดูว่ารายวันนะรายวันนะรายวันวันนี้น้องบุ๊ทซื้อเอ้ยซื้อถึง ซื้อสีอะไรอ่ะซื้อถึงสามร้อยแปดสิบนะครับผมช็อกโกแลตนะครับผมแล้วก็ตั๋วม่วงซื้อถึงเก้าสิบห้านะครับผมเออ แล้วก็นี้ก็ซื้อไล่เคลียร์ quest ไปปกตินะน้องๆไล่เคลียร์ quest ปกตินะอย่าลืมนะเล่นนี่คือทุกคนไปเล่นตามซีรีส์เล่นอย่างฟรีนะทุกคนเล่นอย่างฟรีสอนไว้หมดแล้วนะในแต่ละวันนะอย่าลืมไปดูกันด้วยนะครับผมเล่นอย่างฟรีนะครับผมเดี๋ยวพี่ทิ้งลิงก์คลิปเล่นอย่างฟรีไว้ใต้คอมเมนต์นี้ครับผมเออแต่คอมคลิปนี้จะลงประมาณไม่เกินสองทุ่มนะทุกคนช่วยรอกันหน่อยครับผมไม่เกินสองทุ่มนะบอกว่าพี่แบบไม่ว่างจริงแต่แบบมาทำคลิปให้น้องๆดูทุกวันนะจริงๆลงทุกวันนะมา เดี๋ยวพาไปลูบคม ลูบคมสายฟรีในตำนานหน่อยนะลูบคมสายฟรีในตำนานหน่อยนะมีไหมจันเจมจันเจมผมขอส่องก่อนจันเจมจันเจมหาจันเจมก่อน เดี๋ยวหาก่อนหาก่อน หาก่อนหาจันเจมก่อนเออหาเหล่ายูทูบเบอร์กันทุกคนขออนุญาตไล่หาไปก่อนนะเหล่ายูทูบเบอร์นะผม เหล่ายูทูบเบอร์ไล่ตบเลย ไล่ตบเรียงตัวเมื่อกี้ตบเต่าเชไปแล้วอืมเมื่อกี้ตบเต่าเชไปแล้วผม ตบเต่าเชไปแล้วโอ้โหแบบ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บอืมยังหาไม่เจอยังหาจันเจมไม่เจอนี่น้องเต็นนะผมน้องเต็นนะน้องเต็นอยู่กิวซีนิตเอ็กทรยศเราทรยศเรานะน้องเต็นนะเออไปอยู่กิวนั้นได้ไง เอฟ ซี จันเจมผม เอฟ ซี จันเจมแต่ไม่ใช่จันเจมผมหาจันเจมก่อน นี่ยูทูบเต่าเชสั่งลุยผมอยู่ top ร้อยสองนะผมตามหาจานไหนหาว่าหาจันเจมันหาจันเจมัน หาจันเจมหาจันเอมนี่จันเจมทุกคนจันเจมไปดิครับอยากโดนตบจังเลยก็มาดิครับจันเจมผมก็จัดให้ตามคำขอครับเออ จัสติกแท้ไม่ได้จีนอนระเบิดปืนจักรกลบึ้มไหมผมจังหวะนี้แบมไปแบมไป one turn kill ใส่จันเจมไปแปดหมื่นห้าแปดหมื่น damage ครับผมแล้วก็ล่วงครับผมล่วงไปหมดครับผมแล้วก็นกอีก่อยจันเจมหงลูกไฟสวนกลับมาใส่ฝั่งเต๋าเชสามหมื่นห้าพัน damage ครับผมแล้วก็บีคิงเต๋าเชด้วยครับผมแล้วก็บอลทองจานเจมบึ้นมาสองหมื่น damage ครับผมยังไม่เท่าไหร่ยังไม่เท่าไหร่นกอีก่อยเต๋าเชหงลูกไฟสวนคืนกลับไปใส่บอลทองจังหวะนี้หนึ่งหมื่น damage ผมและแผงหน้ายังยืนได้อยู่แผงหน้ายืนได้อยู่และจีน็อตของจานเจตีมาครับแต่เป็นจีน็อตล่างหนึ่งครับผมแต่เต่าเชมีจีน็อตล่างสองเลยก็เบิ้มไปให้จีน็อตล่างสองครับผมแล้วก็จัสติสแคสจังหวะนี้ไปครับผมเข้าไวแบมไปผมสามหมื่นเก้าพัน damage ร่วมผมจันเจครับผม two turn kill เป็นไงอยากโดนตบจังเลยก็จัดให้ดิมาเมื่อกี้จันเจอยู่แต่ประมาณร้อยกว่านะ หาก่อนแป๊บนึงจันเจมเมื่อกี้จันเจมอยู่ร้อยกว่านี่ร้อยยี่สิบสองนะ หาอีกคนนึง หายูทูบเบอร์อีกคนนึงนะหายูทูบเบอร์อีกคนนะ เออหาอีกคนนึงหาอีกคนนึงนะครับผม แป๊บนึงแป๊บนึง เอาตึงๆเลยหาอีกตึงๆอีกคนนึง จันเอ็มกูอยู่ไหนวะ จันเอ็มกูอยู่ไหนวะ เฮ้ยจันเอ็ม จันเอ็มไม่ติด top อ่ะเนี่ยไม่เป็นไรไม่เป็นไร จันเอ็มไม่อยู่ก็ตีลูกกระจอกจันเอ็มแล้วกันนะครับผม <laughs> จานเอ็กแล้วกันซัดกันจานเอ็กแล้วกันเห็นบั๊กแล้วเหรอเออวันแรกเราเติมขนาดนี้เหรอแต่เราบอกจะเล่นสายฟรีไงจานเอ็ก วันแรกเราก็เอาเยอะเลยนะวันแรกเราเอาเยอะเลยนะก็โดนปืนจักรกลแบมหน้าไปก่อนดิ แบมไปครับผมหกหมื่นสองพัน damage พลังเติมเงินนี่มันแข็งโป๊กยีพลังเติมเงินนี่มันแข็งโป๊กยีครับผมพายุข้างโอ้ โหหนึ่งแสนสี่หมื่น damage
終わりだ。くたばれ。
กำลังสร้างมองข้ามไปก่อนจานเอ็กกำลังสร้างมองข้ามไปก่อนกูเสียงละห้อยเลยเจอจานเอ็กวันเดินคิวผมก็ไม่เท่าไหร่นะ ก็ไม่เท่าไหร่นะเออจานเอ็กก็ไม่เท่าไหร่นะผมก็สำหรับวันนี้ก็ไม่มีอะไรมากผมก็มาอัปเดตให้ทุกคนดูนะแล้วก็วันนี้มีแจกเป็นราชาใต้ดินแบบตัวก่อยๆทุกคนแจกฟรีผมอย่าลืมเข้าไปรับกันนะผมสำหรับใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กด subscribe และอย่าลืมกดติดตามช่องข้าวหอม เค เค กันด้วยนะผมจะลงคลิปเกี่ยวกับเซิร์ฟเวอร์ห้าสองห้าแต่เป็น ไอ ดี ผมนะแล้วก็อย่าลืมติดตามช่องน้องบุ๊ทนะครับผมคีร่าบงบงนะผมอย่าลืมไปติดตามกันด้วยนะผมเออ คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วครับผมฝากกดไลค์กด subscribe กันด้วยนะผมใครชอบก็คอมเมนต์ใครไม่ชอบคอมเมนต์มาพูดคุยได้ผมผิดพลาดอะไรขออภัยมาในที่นี้ครับผมสวัสดีครับไปแล้วจู้